คือ วางกับระเบิดเอง เหยียบเองเนาะ อันนี้คือเขมรล้วนๆทุกคน เขมรล้วนๆ ไม่มีวัวผสมเนาะทุกคน ไม่มีวัวผสม คือเขมรล้วนๆ ที่ทำแบบนี้ได้ ทั่วโลกเขาวางกับดักใส่ศัตรู แต่ว่าทหารเขมรวางกับดักใส่ตนเองเนาะ เพราะฉะนั้นบ่าวต้นจึงพูดได้เต็มปากเลยว่าเขมรล้วนๆ ไม่มีวัวผสมทุกคนเนาะ
กองทัพภาคที่ 2 ชี้แจงด่วนครับกรณีที่มีข่าวว่ากองทัพกัมพูชา ยิงปืนใหญ่ใส่ฐานไทยบริเวณปราสาทตาควาย กองทัพภาคที่ 2 ตรวจสอบแล้วยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ เสียงระเบิดที่ประชาชนได้ยินสันนิษฐานว่าเกิดจากกรณีที่ทหารกัมพูชาเหยียบกับระเบิดของตัวเอง ที่ลักลอบวางไว้เองบริเวณด้านหลังปรา
เอาจริงข่าวด่วนจริงสำหรับวันนี้เลย พวกสื่อโซเชียลต่างๆของเขมรเนี่ยบอกว่าอยากส่งทหารกัมพูชาที่บาดเจ็บหรือป่วยจากโรคไข้ต่างๆเนี่ย มารักษาตัวที่โรงพยาบาลไทย เพราะว่าโรงพยาบาลเขมรนั้นอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือแพทย์ไม่เพียงพอ ผมถามจริงๆทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร อยากให้ทหารเขมรเข้ามารักษาไหม หรือคิดเห็นยังไงแต่สำหรับผมนะ
ทุกคนคือตอนนี้ ประเทศเขมรไม่ว่าจะเป็นพลเรือนหรือว่าทหารเนาะ โดนไข้ป่าระบาดอย่างหนักไข้มาลาเรียเนาะ บางคนขอ ส่งตัวเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลฝั่งไทยเนาะ คือ โซเชียลฝั่งไทยก็ ตีกลับไม่ต้อนรับ คนเขมรเนาะไม่ต้อนรับคนเขมรทางสื่อโซเชียลของเขมรก็ ขอ ส่ง คนป่วยเนาะไม่ว่าจะ คนป่วยทางด้าน เป็นไข้มาลาเรียหรือว่าไข้ป่าเนาะคือระบาดอย่างหนักอยู่ในกัมพูชาตอนนี้ไม่ว่าทหารที่ได้รับบาดเจ็บจาก ระเบิดเนาะจากระเบิด ที่ ทหารเขมรเป็นคนวางกับดักระเบิดแต่โดนทหารเขมรเองทุกคนนี่แหละเขาบอกว่าถ้าไม่โง่จริงไม่ใช่เขมรทุกคน คือตอนนี้ โซเชียลเขมรต้องการมากทุกคนต้องการที่จะเอาคนป่วยมารักษาที่โรงพยาบาลฝั่งไทยให้ได้ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลฝั่งไทยจะรับ คนป่วย คนเขมรหรือไม่เนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ ด่าน หรือว่า พรมแดนเขมรไทยยังไม่ได้เปิดทุกคนยังไม่ได้เปิดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วบ่าวต้นเชื่อเลยว่าทางฝั่งเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเขาไม่อนุญาตให้คนเขมรเข้ามารักษาตัวเด็ดขาดเนาะทุกคนเนาะ คือ วางกับระเบิดเอง เหยียบเองเนาะอันนี้คือเขมรล้วนๆทุกคนเขมรล้วนๆไม่มีวัวผสมเนาะทุกคนไม่มีวัวผสมคือเขมรล้วนๆที่ทำแบบนี้ได้ทั่วโลกเขาวางกับดักใส่ศัตรูแต่ว่าทหารเขมรวางกับดักใส่ตนเองเนาะเพราะฉะนั้นบ่าวต้นจึงพูดได้เต็มปากเลยว่าเขมรล้วนๆไม่มีวัวผสมทุกคนเนาะคือว่าทุกคน ทหารก็ได้รับไข้ป่าหรือว่าไข้มาลาเรียเนาะบางคนก็ โดนกับระเบิดตนเองทุกคนนี้อันนี้คือ รอ ขอส่งตัวเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลฝั่งไทยทุกคน เนาะ นอนรอเพราะว่าอุปกรณ์ ทางด้านการแพทย์อยู่ประเทศกัมพูชาตามแนวชายแดนหรือว่าในตัวเมืองกรุงพนมเปญ เครื่องไม้เครื่องมือยังไม่ทันสมัยทุกคนถ้าเทียบโรงพยาบาล ฝั่งไทยนะ อนามัยอยู่ในประเทศไทยเครื่องไม้เครื่องมือ ยังทันสมัยมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ หนุ่มเขมรก็ได้แต่ยกมือไหว้เนาะ ขอส่งตัว คนที่ได้รับบาดเจ็บหรือคนป่วยเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลฝั่งไทยเนาะ นี่คือ เขมรแพ้ภัยตนเองทุกคนนี่ แพ้ภัยตนเองเลย เนาะ วางเองเหยียบเองนักเลงพอเขมรบอกแต่สุดท้ายขอหน่อย เนาะ อันนี้เหตุการณ์ผ่านไปยังไม่ถึง1เดือนทุกคน วันที่22เนาะวันนี้วันที่21 29วันเนาะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเขมรไม่ว่าการ แย่งอาหารแย่งข้าวสาร หรือว่าการรักษาพยาบาลที่ไม่ ทั่วถึงเนาะ ทหารออกไปขอทาน แรงงานลักลอบเข้ามาในประเทศไทยถือว่าเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายภายในไม่ถึงเดือนทุกคนภายในไม่ถึงเดือนผลกระทบก็ตามเขมรมาเรื่อยๆเนาะตามเขมรมาเรื่อยๆ ภายใน1เดือน ต่อไปอีกไม่รู้ว่าด่านจะเปิดวันไหนทุกคนไม่รู้ว่าด่านจะเปิดวันไหนเขมรจะเจออะไรบ้างเนาะไม่ว่าจะน้ำท่วมเนาะไฟฟ้า ไฟไหม้ น้ำมันขาดแคลนเนาะทุกคนไฟฟ้าดับสายสื่อสารติดต่อไม่ได้นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอยู่ใน ฝั่ง เขมร เนาะ ไม่ว่าการ โดนรัฐบาลหลอกว่า มีงานให้ทำเนาะมีงานให้ทำ เงินเดือน 12,000 13,000 ไม่ต้องไปทำงานเลยที่ประเทศไทยเนาะไม่ต้องเสียวีซ่าทำงานในประเทศเขมรเองก็วันละ400 500แต่ที่จริงแล้วทุกคนเนาะ วันละ100กว่าบาท วันละ100กว่าบาท เดือนหนึ่งทำงานแค่20วันหรือ15วัน ทำให้ ตั้งแต่วันที่ 22 เดือนที่ผ่านมาหาวันที่ 21 เดือนนี้เกือบๆ 1 เดือนทุกคน เขมรลักลอบเข้าไทย โดนเจ้าหน้าที่ไทยจับไปแล้วเกือบ 400 คนทุกคน เกือบ 400 คน ถ้ามันมีกินจริง ถ้ามันมีงานทำจริง มันไม่วิ่งหนีตายเข้ามาประเทศไทยทุกคนเนาะ บ่าวต้นเชื่อว่ามันต้องทำงานอยู่ในประเทศมัน อันนี้คือมันอดอยาก ศูนย์อพยพก็ข้าวสารถุงหนึ่งก็แบ่งกัน 20 คน เด็กเล็ก ผู้ใหญ่ คนแก่ แย่งกันอาหารการอยู่การกินทุกคนเนาะ มาม่า 1 ห่อ ทหารเขมรต้มกินด้วยกัน 5 คน แต่ว่าอินฟลูเอนเซอร์เขมรทำคอนเทนต์แบนสินค้าไทย เผามาม่าไทย แต่ทหารต้มมาม่า 1 ห่อเนาะ แบรนด์ของประเทศไทย ใส่ผักครึ่งกะละมัง 1 ห่อ ทหารเขมรกินได้ 5-6 คนทุกคน กินน้ำก็กินผักเนาะ คือแบบว่า มันบิดเบือนกับความเป็นจริงเนาะ ที่อินฟลูเอนเซอร์ออกมาเผามาม่าของไทย บอกว่าแบนสินค้าไทยเนาะ บ่าวต้นบอกว่าถ้าจะทำคอนเทนต์แบบนั้น เอามาแจกทหารดีกว่า มันจะได้บุญกว่าเนาะ ไม่ต้องทำคอนเทนต์แบนสินค้าไทยเนาะ เอามาม่าไทยไปเผา เอาสินค้าไทยไปเผา แต่ว่าทหารผู้อยู่แนวหน้า มาม่าห่อหนึ่งกินได้ 5-6 คน อันนี้มันไม่แฟร์ทุกคนเนาะ ทางที่ดีเอามาแจกทหารดีกว่าเนาะ เราต้องยอมรับความจริง ประเทศไหนที่ไม่ยอมรับความจริง คือประเทศที่ด้อยพัฒนาทุกคนเนาะ ประเทศที่เขาเจริญแล้ว ประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว เขาจะยอมรับความจริงทั้งหมด โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นก็จะออกมาพูดเกี่ยวกับเขมรแต่เพียงเท่านี้ทุกคนเนาะ สมน้ำหน้าที่ปากดีปากเก่ง แบนสินค้าไทย แต่สุดท้ายมาม่าหนึ่งห่อกินได้ตั้งหกคน นี่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นภายใน 1 เดือน ที่ผลกระทบต่อกับคนเขมร สวัสดีครับผม